สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเลยโอ้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับช่วงนี้ใกล้เกี่ยวข้าวแล้วครับ โอ้มากินขนมจีนนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ บ่มีผู้ใดการันตีได้ดอกว่ามื้ออื่นมันสิแจ้งตอนจักโมงเพราะบรรยากาศแต่ละมื้อช่วงนี้คือมันสิเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวพอดีวีแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาครับมากินขนมจีนนำกันครับ joe channel ครับผมเดี๋ยวผมขอจะเทขนมจีนใส่ถาดก่อนโอ้มื้อนี้มานั่งกินน้ำสองน้ำทาเนาะ มาพี่น้องโอ้ อยู่ทงอยู่ทานี่ก็ หาเมนูเตรียมกับข้าว มากินเลยพี่น้องแซ่บๆนำกันนี่ขนมจีนครับผมขนมจีนมาแซ่บๆมากินอยู่ทงอยู่ทางต้องเป็นเมนูขนมจีนนี่แหละครับ ซื้อมาครับสองห่อเลยเพราะว่า เกี่ยวข้าวนี่เขาไม่มีเวลาให้กับข้าวเลยพี่น้อง เนาะ มากินนำกันแซ่บๆครับพุ่นนะเว้ย จัดบอกยางหลายยางเต็มเลย แซ่บโพดแซ่บโพดเลยทีนี้ พุ่นนะมีหลายแบบเลยครับ เพิ่นว่าเอาไปเลยว่าซั่นแต่โจไปถ่ายคลิปว่าซั่น จัดเต็มไปโลดว่าซั่นน่ะเพิ่นแถมให้พร้อมทั้งบกเตียง น้ำยาปลาเลยพี่น้อง ยาปลาแซ่บๆ เดี๋ยวซูมขอจังหน่อยก่อนเนาะ นี่ครับยาปลาเทลงเลย เฮ้ยคุณนะ จังคัก สไตล์ผมกินนี่ไม่ต้องห่วงเด้อทุกคน นี่ก็ขอปลาเนี่ยมาเค็ดกินนำกันนะครับ เน้นยา ได้หลายครับผมพริกป่นไทยแซ่บๆพร้อม มันต้อง จังสีเลยปุ่นนะ เฮ้ยจัง ขายบ่ได้พริกป่นครับ คนหาจังน้อยดูดีทั้งแซ่บปุ่นนะ จังแซ่บแซ่บ มาครับมาแซ่บๆกันทีนี้ ใจมาแซ่บกันมึงกันลองซิมมึงเนาะ ซิมครับพี่น้องซิมซิมซิมเดี๋ยวค่อยไปตั้งโต๊ะกินนำกันพุ่นนะ <laughs> มาเด้อ โอ้ของดีของดีซิมก่อนจะค่ำก่อนค่อยขึ้นโต๊ะกินนำกันเนาะ มา เอาผมเอิญหมูซั่วปีแล้วครับ รสชาติกัน ฟังไว้ฟังไว้ เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะจะเข้ากัน สามเกี่ยวมาพร้อมเกี่ยว ก็ยังก็ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอดเหรอ ซีมึง ปอเปี๊ยะทอด เทหลาดจังหน่อยครับ คือว่ากรอบดีแท้ ลองซีมึง ครับ กินจับดู ไปสั่งห้องไปตักตัวกินกัน มาได้แล้วครับโอ้ยเป็นแซ่บก็ยังนี่ สุดยอดเลยวะ เอาโอ้ โอ้ย โอ้ โหเหลือแต่ซากที่นี่ กินกับบ่ได้ อดซ้ำ